แล้วแมปมันเปลี่ยนไปในที่ที่เขาอะบอกว่าเขาเคยไปและข้างในมันเป็นคาราโอเกะ
อืม
หนูก็จากที่จะเข้านอนนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเรียกแกร็บ
อืม
ออกไป
ค่ะ
ไปตามเขาถึงที่นั่น หนูให้คนเข้าไปดูลาดเลาก่อนค่ะ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ก็คือเขาก็นั่งนัวเนียอยู่กับผู้หญิงอยู่
ค่ะ
จากนั้นหนูก็เดินเข้าไปเอง
อืม
จริงๆมันก็สิ่งที่ไม่น่ารักของหนูนะคะ มันคือฟิวส์ขาด หนูไปกระชากหัวผู้หญิงค่ะ กระชากหัวผู้ชายคู่พร้อมกัน แล้วหนูก็ตบหน้าผู้ชาย
Club Friday.
ตัดใจหรือให้โอกาส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
ดีค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้แฟนหนูอะค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้า เขาเป็นผู้ชายที่ดีมากคนหนึ่ง เป็นที่พึ่งพิงให้กับเรา เป็นเพื่อนคู่คิดให้กับเรา เป็นทุกอย่างให้กับเราได้เลย
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตมันคือปัญหาด้านการเงิน
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังจับมือกับหนูอยู่ค่ะ เรา หนูจำได้ว่าเรามีเงินกันในมือสามสิบบาท เราส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วเรากลับเก็บเงินสามสิบบาทนั้นไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างกิน แล้วเราบอกไม่เป็นไรนะ
อืม
เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เราจะพูดกันอย่างนี้มาโดยตลอด
ค่ะ ๆ
ก่อนหน้านั้นเราใช้ชีวิตมาด้วยกันที่เราอยู่ด้วยกันทั้งสองคนนะคะ คือแฟนเริ่มกลับมาขอดื่มเหล้าเมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมา เพราะเขาบอกว่าเนี่ยเห็นเธอกินกับเพื่อนๆเราอยากกินด้วยอยากกินกับพี่กับน้องอยากแค่สนุก จากนั้นผ่านมาไม่นานค่ะ ประมาณสักหนักๆเลยก็จะสักประมาณต้นเดือนเมษา มันก็จะเป็นการที่เขาไปดื่มกับเพื่อนๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวเราเองอ่ะก็ไม่ดีหรอกตรงที่ว่าเวลาพอเวลาเขาจะไปเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ไปเลยอ่ะเราด้วยด้วยความที่หนึ่งเงินเราไม่มี
ค่ะ
สองสองเรารู้สึกว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์ถ้าสมมติว่าเป็นอะไรขึ้นมา
อืม อันตรายอีก อืม
ใช่แล้วเราก็จะเหมือนกับมีทุกข์เพิ่มไปอีกกลายเป็นว่าเดี๋ยวแทนที่เราจะเสียเงินแค่นี้จะเสียเงินมากขึ้นมากขึ้นเราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้ามันแบบบ่อยขนาดเนี้ยเราไม่ไหวเรามาคุยคนละครึ่งไหมแต่มันก็ไม่ได้เป็นการพูดดีแบบนี้หรอกนะคะหนูก็ยอมรับเองอาจจะแบบเราก็จะแบบมีอารมณ์ด้วยเขาเองก็รู้สึกว่าอืมทำไมเขาจะต้องเลือกระหว่างเหล้ากับเธอหนูเองจากคนที่ไม่เคยอยากยุ่งกับบุคคลที่สามเพราะไม่อยากให้ใครต้องมารับรู้และเดือดร้อนด้วยก็ต้องคอยโทรถามบ้านนั้นบ้านนี้มีใครติดต่อไหมมีใครอะไรไหมตามหาเขาไม่เจอเพื่อนเขาที่เรารู้จักเขาก็ไม่อ่านแชทเหมือนกันจนกระทั่งเที่ยงของวันนั้นเขาโทรกลับมาหาหนูว่าขอโทษนะเขารู้ตัวแล้วว่าเขาอะดื่มหนักมากติดเพื่อนมากตอนนี้เขาขอปรับตัวใหม่ได้ไหมเราเองก็แบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมเริ่มใหม่ค่ะแต่ในความเริ่มใหม่ของเราเนี่ยหนูเองก็ไปแอบฝังแอปติดตาม
อืม อืม
ไว้ในมือถือ
ค่ะ
เพราะเราอยากรู้ว่าเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นและหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่ด้วยความสัตย์จริงค่ะตั้งใจว่าจะขอติดตามแค่ประมาณสองวีคเพื่อที่จะขอดูความเปลี่ยนไป
หนูก็ยังน่ารักนะ คือแบบ <chuckles> หนูขอดูแค่ สอง อาทิตย์เองค่ะพี่ หลังจากนั้นหนูจะไม่ดูอีก
ปรากฏว่ายังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เลยค่ะวันพฤหัสเขาขอไปดูบอลกับเพื่อนหลังเลิกงานหนูก็บอกอุ้ยเธอเรื่องมันเพิ่งเกิดเองไม่ไปไม่ได้หรอเขาก็บอกว่าขอแค่ไปดูบอลเองเดี๋ยวเที่ยงคืนก็กลับหนูก็บอกอ่ะงั้นไปงั้นก็ไปเพราะเราก็รู้สึกว่าไหนดูซิเราลองดูซิว่า
ค่ะ อืม <chuckles>
<laughs> มันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าหนูก็ไปอาบน้ำค่ะกลับเข้ามาสวดมนต์หนูใช้เวลาสวดมนต์อ่ะหนูเห็นแล้วว่าแมปมันเปลี่ยนตอนประมาณสี่ทุ่มหนูก็เลยทักเข้าไปว่าอยู่ไหนอะ
เข้าใจๆอือ ๆ ๆ อืม
แล้วหนูก็ทิ้งโทรศัพท์ไปเลยแล้วหนูก็สวดมนต์หนูใช้เวลาสวดมนต์ประมาณสี่สิบนาที
ค่ะ
หลังจากนั้นหนูก็กลับมาดูโทรศัพท์อ่าไม่มีอาการอ่านไลน์เหมือนเดิมเลยหนูก็หนูก็ไลน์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 ทิ้งทิ้งทิ้งโทรโทรโทรไลน์ไลน์ไม่รับสายเป็นอย่างนั้นมาอยู่ประมาณชั่วโมงนึงค่ะไม่ทำอะไรเลยแล้วแมปมันเปลี่ยนไปในที่ที่เขาอะบอกว่าเขาเคยไปและข้างในมันเป็นคาราโอเกะ
อืม อืม
หนูก็จากที่จะเข้านอนนะคะก็พอดีลูกสาวหลับแล้วคุณแม่หลับแล้วทุกคนหลับแล้วหนูไม่ได้บอกใครเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเรียกแกร็บ
อืม
ออกไป
ค่ะ
ไปตามเขาถึงที่นั่นหนูให้คนเข้าไปดูลาดเลาก่อนค่ะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็คือเขาก็นั่งนัวเนียอยู่กับผู้หญิงอยู่
ค่ะ
จากนั้นหนูก็เดินเข้าไปเอง
อืม
จริงๆมันก็สิ่งที่ไม่น่ารักของหนูนะคะมันคือฟิวขาด
ค่ะ
หนูไปกระชากหัวผู้หญิงค่ะกระชากหัวผู้ชายคู่พร้อมกันแล้วหนูก็ตบหน้าผู้ชาย
อืม
ค่อนข้างรุนแรงค่ะสบถคำหยาบออกมาพูดเสียงดังลั่นเก็บอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แล้วนะเวลานั้นมันเป็นผู้หญิงที่เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นปีจนวันนี้ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดต่อผู้หญิงคนนั้นแล้วมันกลายเป็นผู้หญิงคนนั้นที่มานั่งอยู่ข้างเขาก็จนกระทั่งเราได้คุยกันวันเสาร์
ค่ะ สรุปว่า
หนูสรุปว่าเขาขอเลิก
อืม
เขาขอแยกเขาบอกว่าเขาขอออกไปนอนกับพ่อกับแม่เขานะเพราะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเต็มแก้วแล้วจริงๆเขาบอกว่าเอ่อเขาให้เหตุผลว่าเราอะความน่ารักของเราไม่มีเลยเราไม่มีการออดอ้อน
วันนี้ดูเขาคงมีความสุขกับการกินเหล้าและการติดเพื่อนของเขา เราเองก็พยายามจะให้โอกาส แต่ดูเหมือนเขาพยายามจะไม่รับโอกาสนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
แต่เอาจริง ๆ นะคะ ที่ฟังมาทั้งหมดอะ
ค่ะ
พี่ก็ยืนยันนะว่าหนูไม่ได้มีอะไรผิดเลยอะ คือ คือสิ่งที่
อืม
สิ่งที่หนูคิดอยู่มันถูกต้องหมดเลย เพียงแต่ว่าพี่อาจจะติดนิดหนึ่งเรื่องของกรรมวิธีมั้งเนาะ
ค่ะ
วิธีการนะคะ
การที่พี่พยายามพูดอีกอัน อีกข้างหนึ่งว่า เฮ้ย หนู ตอนหนูพูด หนูพูดด้วยอารมณ์ไหนอะ แรงหรือเปล่า อันนี้คือพี่ก็พยายามจะแฟร์กับคนที่เขาไม่ได้เป็นคนที่โทรเข้ามา ถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่อันหนึ่งความที่ไม่แฟร์ต่อหนูคือ
ค่ะ
ถ้าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยอ้อน ไม่ค่อยออเซาะหรืออะไรก็ตาม
ไม่หรอกใดๆก็ตามสิ่งที่เขาทำมันผิดอยู่แล้วแหละ มันผิดแน่ ๆ อยู่แล้ว
ถ้าตรงนั้นมันเป็นข้อบกพร่องของหนู เขาควรบอกก่อนหน้านี้ค่ะ
ใช่
พี่เห็นคนเยอะมากว่า เวลาที่รักก็ อ๋อ ได้ไม่เป็นไรหรอก แหม คนเราใครจะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่พอจะไปปั๊บ นี่แหละ เพราะเธอเป็นคนไม่ออเซาะไง เพราะเธอเป็นคนไม่อ้อนไง เพราะอะไรอย่างเงี้ย ไม่แฟร์ต่ออีกฝ่ายค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้พี่ฝากกับทุกคนด้วย ถ้าคนเราอยู่ในสถานภาพของการดำรงชีวิตคู่ด้วยกัน เรารู้แหละว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเธออยากได้อะไรเพิ่มต้องบอก วันนี้มองตาก็รู้ใจไม่มีจริงนะคะ ชีวิตของคนเรามาซับซ้อนจะตาย
แต่ในที่สุดแล้วอะค่ะ เมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้น เราทุกคนต่างก็ต้องเรียนรู้ในมุมของตัวเอง แล้วก็หาวิธีที่จะอยู่รอดในมุมของตัวเอง แม้แต่ลูกของหนูซึ่งหนูอาจจะรู้สึกว่าลูกอายุแค่นี้เอง มีเด็กอายุแบบนี้ค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยบนโลกใบนี้ ที่เขาก็ต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วเขาก็ต้องต้องเรียนรู้เหมือนกัน แล้วพี่ก็ให้กำลังใจไว้หน่อยแล้วกันว่ามีเด็กเยอะแยะเลย ที่เจอสภาพแบบนี้ แต่ก็เติบโตเป็นคนดี เป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตกันมาก็เยอะแยะแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกหนูแบบเนี้ย แล้วมันจะทำให้ลูกหนูจะกลายเป็นคนที่แย่ หรืออะไรเสมอไป ถ้าเราที่เป็นแม่สามารถประคับประคองเขาได้
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตาม เราก็รักลูกเนาะ เราคิดว่าทำเพื่อลูกละกัน
ค่ะ เราต้องผ่านไปให้ได้นะคะ เอาใจช่วยนะหนู
นะ เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
แผลสดมากๆเลยลูก
ยินดีได้คุยกันนะคะเรื่องของหนูจะเป็นเรื่องที่ให้วิธีคิดกับคนอื่นเยอะมากจริงๆ
นะ
ถ้าเราคิดตามไปนะ กับสิ่งที่หนูเล่าให้ฟังนะ ขอบคุณน้องหนูนะคะ
นะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
Club Friday.
ตัดใจหรือให้โอกาส